สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ วันนี้ทีมงานปุ๋ยทางใบกิฟฟารีน by จุรีพรนะคะนำทีมโดยอาจารย์นครเพลินสุขนะคะ นักวิชาการการเกษตรของบริษัทกิฟฟารีนของเรานะคะ แล้วก็คุณจุรีพรชัยฤทธิ์นะคะ ลงเยี่ยมชมสวนฟักทองนะคะ ที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะคะ เป็นสวนของคุณชัยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังลงให้คำแนะนำ ในการใช้ปุ๋ยนะคะ สวนคุณชัยนี่ใช้ตั้งแต่ ระยะแรกเลยนะคะบำรุงต้นบำรุงดอกบำรุงผล ให้ผลเกินคาดนะคะถือว่าคุณชัยบอกว่ามันงามเกินครับ ดูต้นนะคะ ไม่เคยเห็นฟักทองที่สวนไหนที่แบบ จะงามต้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ ดูนะคะ ใบใหญ่ใบหนานะคะ คุณชัยบอกว่ามันงามเกินนะคะ แล้วก็ทำยอดลำบาก อาการเข้าผสมเกสรก็ลำบาก ดูดอกนะคะ ดอกก็จะใหญ่มากเลย นะคะ สุดยอดเลยนะคะ งามจนแบบเข้า ทำยอดลำบาก สวยมากเลย นี้ทำรอบที่2แล้วนะคะ รอบแรกเก็บไปแล้ว นี่รอบ2ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จ ได้ผลดีมาก เกินคาด งามจนแบบทำอะไรลำบาก
ใช่ครับ
<laughs>
ตอนนี้ก็
โอ้นะคะ
กำลังผสมกันนะครับ
ค่ะอาจารย์
เกสร
อาจารย์เดินมาทางนี้
ขอบคุณมากครับพี่รัก
ค่ะ อาจารย์บรรยายได้ค่ะ พี่รักกำลังถ่ายวิดีโอไปให้
ครับผมตอนนี้คุณชัยสวนเนี่ยครับเขาก็เริ่มที่จะผสมเกสรเนาะก็เมื่อกี้ที่ คุณชัยสอนนะครับ ก็คือการดูเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียแล้วก็วิธีการผสมอันนี้คือก็เป็นเทคนิคที่น่าสนใจมากเพราะว่าหลายคนที่เพิ่งเริ่มที่จะมาทำฟักทองเนี่ย
ค่ะ
หลายคนปลูกแบบธรรมชาติ ไม่ได้ช่วยผสมเนี่ยก็จะเจอปัญหาคือฟักทองไม่ติดลูก แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ฟักทองเราติดลูกก็คือ นอกจากการบำรุงด้วยปุ๋ยทางใบของกิฟฟารีนแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีเทคนิคการช่วยผสมเขาด้วยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มาอยู่แปลงฟักทองที่นี่กี่ไร่ครับพี่รัก
ไหนนะคะ
แปลงที่นี่กี่ไร่อะครับ
รักไม่แน่ใจนะคะ ต้องถามคุณชัย
<laughs> ดูแล้วผมว่าน่าจะเกิน20ไร่
มันสวยงามมากเลยนะคะอาจารย์เพิ่งจะเคยเห็นฟักทองที่แบบยังไม่เคยเห็นว่าฟักทองที่ไหนมันจะต้นใหญ่สูงขนาดนี้เลย
นะครับ ใช่ ใช่ครับเนี่ยพี่รักมาดูอันนี้คือเกสรตัวผู้
ค่ะ
เนี่ยครับที่คุณชัยสอนดูมาเมื่อตะกี้เนาะ เกสรตัวผู้เนี่ยเราดูก็คือมันก็จะแหลมๆออกมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราเอาเกสรตัวเนี้ยครับเนาะเอาเฉพาะตัวเกสร แล้วก็มาดูเกสรตัวเมียเดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บนึงนะครับ
ตัวเมียใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเราช่วยผสมเนี่ยมันก็จะทำให้การติดลูกการขึ้นลูกเนี่ยขึ้นลูกได้ดีเลยนะครับ
อ๋อ ในตัวเมีย
ครับยังไม่เจอเดี๋ยวเราเดินหากันก่อนนะครับ
อ๋อ มันจะมีแตกต่างกันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเกสรตัวผู้เนี่ยกับเกสรตัวเมียจะแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับ แต่ว่า มือใหม่บางทีเราก็อาจจะ
ไม่ทราบเนาะ
ไม่ทราบนะครับ
อืม อันนี้เราก็ มาให้ดูกันนะคะ ว่าเทคนิคการผสมเกสรดอกฟักทองให้ติดลูกและสวย ใช่ไหมคะอาจารย์ลูกมันจะออกมาสวย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ติดลูก เจอไหม
ดูนะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ฟักทองที่เนี่ยเนาะปลูกหน้าฝนแต่ลองสังเกตดูครับ มันก็จะงามใบมากนะครับอุดมสมบูรณ์มากว่างั้นเถอะนะครับนะ
อืมใช่ใช่ใช่ การแหวกนี่ยากมากเลยนะเนี่ย <laughs>
<laughs> ก็คุยกับคุณชัยตกเฉลี่ยแล้วลูกหนึ่งประมาณ เกิน 10 โลครับ
อืม อืม พอโตเต็มที่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รอบนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะโต
อืม
เกิน10 กิโลเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่สวนคุณชัยนะคะ ที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะคะ ลงพื้นที่ดู สวนฟักทองนะคะ ใช้ปุ๋ยทางใบกิฟฟารีนของเราตั้งแต่ระยะบำรุงต้นเลยนะคะ บำรุงต้น บำรุงเปิดตาดอก บำรุงผลเล็กจนผลใหญ่ก่อนระยะก่อนเก็บนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่2แล้วที่คุณชัยปลูกนะคะ นี้เราจะพามาดูนะคะว่า ท่านใดที่ยังไม่รู้ว่า เกสรตัวผู้เป็นยังไง เกสรตัวเมียเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวดูนะคะนี่คือเกสรตัวผู้นะคะ เกสรตัวผู้ของฟักทองนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าเกสรตัวเมียเป็นยังไง เดี๋ยวนะ จะพาไปดูเกสรตัวเมีย นี่ เกสรตัวเมีย เพิ่งจะรู้นะคะว่าเนี่ยมันแตกต่างกัน เกสรตัวเมียกับเกสรตัวผู้ไม่เหมือนกัน นะคะ วันนี้เราก็ได้เทคนิคการทำฟักทองนะคะ นี่ก็ มีอาจารย์นครเพลินสุขนะคะ ก็มาแนะนำ คุณชัยนะคะ เนื่องจากว่าคุณชัยบอกว่ามันงามเกินนะคะ ต้นมัน หนาเกิน มันใหญ่เกิน ใบมันใหญ่นะคะ ก็ต้องปรับสูตรปุ๋ย ใช้นะคะ เนื่องจากว่าพอมันงามเกิน ต้นมันใหญ่เกิน แล้วก็การตัดแขนงหรือทำอะไรก็ลำบาก แหวกยังไม่ได้เลยค่ะ ดูนะคะ หนาตึ๊บเลย หนาตึ๊บเลย ต้องเด็ดยอดออก ก็คุณจุรีพรนะคะ ก็มี คนงานนะคะ ตัดยอด เด็ดยอด เพราะยอดมันเยอะเกิน เวลามันโตเต็มที่ก็จะประมาณ 8 โล 9 โลนะคะ คุณชัยบอก ไม่พอกับที่ตลาดต้องการเลยนะคะ ถ้าใครสนใจปลูกฟักทองนะคะ ก็ติดต่อทางเรามาได้นะคะ ในการใช้ปุ๋ยทางใบกิฟฟารีนนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลย เป็นที่พอใจของเกษตรกรนะคะ
คืออย่างเงี้ยครับ นี่คือดอกตัวเมีย นี่คือดอกตัวผู้ใช่ไหมครับ ผมจะต้องทาอย่างเงี้ย ทาอย่างเงี้ยครับผม เพราะว่าถ้าทาอย่างเงี้ยเขาจะติดทุกลูกนะครับ และลูกเขาจะไม่บิดไม่เบี้ยวครับ
อ๋อ
ตรงเนี้ย
อ๋อ
ครับผมนี่แหละ
อ๋อทาแค่นี้ใช่ไหมคะผสมเกสร
ครับผมเขาจะติดแล้วลูกเขาจะไม่นั่นเลยครับ
อ้าวเหรอ
ครับผม
อันนี้ตัวเมียอันนี้ตัวผู้
อันนี้คือตัวผู้
แกะอันนี้ออกแล้วเราก็ ไปผสมตาม
ครับ ส่วนมากถ้ามันติดลูกแล้วมันจะไม่ติดนะลูกต่อไปมันสลัดทิ้ง
อืม
เราจะเอาลูกเดียวครับผม
เถาหนึ่งใช่ไหม
ครับผมเอาลูกเดียว
อ๋อเสาหนึ่งเอาลูกเดียว
ครับงามขนาดไหนก็เอาลูกเดียวครับ
อ้าวเหรอ
ครับผมอย่างเงี้ย อย่างดอกอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเนี่ยนี่คือดอกแขนง หรือว่าแขนงใช่ไหม นี่ถ้าดอกตัวแม่มันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่คือของลูกแรกเขาจะติดแล้วครับผมตรงนี้
อ๋ออ๋อมันติดมาแล้ว
ครับติดแล้วพวกนี้ติดแรกๆแต่ว่าแขนงก็คือผสมไปมันก็
แขนงผมจะไม่เอาเลยครับอาจารย์ครับ
สลัด
อย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือ สมมติว่านี่ถ้าผสมมันก็จะติด
ครับ
แล้วเขาก็จะติดทุกลูกครับ อันนี้คือตัวเมียเราไม่เอาครับคือแขนงครับ
อ้าวเหรอ
แขนงไปลูกมันได้ลูกแล้วที่เราต้องการใช่ไหมครับ
อะไรอย่างนี้ มันไม่ติดใช่ไหมคุณชัยแต่มัน
ไม่เอาครับผม
แต่งออก
เพราะว่ามันไม่สมบูรณ์นะครับ
ครับ แต่คุณชัยทำเองก็คือตัวฟักทอง หนักประมาณกี่โลครับเราตั้งเป้าไว้
มัน7-8 โล10 กว่าโลขึ้นไปแต่อย่างเงี้ยผมว่าผมจะอัดแบบ10 โลนะ
ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยได้ครับ10 กิโล
อืม
ถ้าลักษณะเงี้ยได้หมดอันนี้ผมก็ต้องอัดปุ๋ยนะถ้าอัดปุ๋ยแล้วมันจะขึ้นอีก
ครับ
ประมาณได้ 3-4 วันเพราะช่วงนี้ผมให้ปุ๋ยยังไม่ได้
โตไวนะ
ครับ
มันโตไวมาก
กลัวถ้าให้ปุ๋ยมันจะสลัดลูกทิ้งอ่ะอาจารย์ลูกมันสลัดทิ้ง เหมือนแตงโมช่วงที่ติดลูกเนี่ยผมก็จะไม่ให้ปุ๋ยพอลูกเท่าลูกไข่เนี่ยผมถึงจะอัดปุ๋ยเสมอเข้าไปอ่ะ
ครับ
ทุกอย่างปล่อยทางน้ำยกเว้นไอ้ตัวพวกทางใบ
ปล่อยทางน้ำหมดเลยครับ ครับผม
ไม่ได้คุณชัยบอกแขนงเยอะพอเดินมาดูจริงๆคือ
ผมจะตัดแขนง
แขนงเยอะ
เนี่ยผมจะตัดออกหมดเลย
อ๋อต้องตัดแขนงด้วย
เนี่ย อย่างงั้นผู้ใหญ่แกหนึ่งจะมาตัดเลย
อ้าวเหรอ
อ๋อ แขนงฟักทอง
ครับ
เรียกผักแขนงเฉย
อย่างเงี้ ยจะตัดผมจะตัดออกเพราะมันจะยาว คือมันจะหนา ผมไม่อยากเอาไว้ถ้าเอาไว้เนี่ย มันจะคุมเยอะ
ครับ
โอ้
มันจะหนาเกินครับ
ไม่งั้นมันก็ไม่จบไป